สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แอมก็จะมารีวิวนะคะMake up remover ที่แอมใช้นะคะ Make up remover เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลย ถ้าเราล้างหน้าไม่สะอาดนะคะ การบำรุงผิวขั้นตอนอื่นๆ ซีรั่มหรือว่าครีมต่างๆเนี่ยจะไม่มีประโยชน์เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องล้างหน้าของเราให้สะอาดอย่างล้ำลึกนะคะ สำหรับ Make up remover ที่แอมใช้นะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ถ้าเป็นตากับปากเนี่ยแอมจะต้องใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็น oil นะคะ ถึงจะล้างออกนะคะ ก็คือ L'Oreal นะคะ L'Oreal Express ตาแล้วก็ปากนะคะ ตัวนี้แอมใช้มาเป็น 10 ปีแล้วถูกแล้วก็ดีมากๆเลยนะคะสำหรับการล้างหน้าทั่วๆไปทั่วหน้านะคะ แอมจะชอบใช้เป็น Micellar water Micellar water แอมลองมาหลากหลายยี่ห้อมากแล้ว ไม่ว่าจะเป็น Garnier นะคะ หรือยี่ห้อดังที่คนไทยมาฝรั่งเศสแล้วต้องซื้อเนี่ย อย่างเช่นBioderma นะคะ หรือว่าเป็น แบรนด์ของฝรั่งเศส Corine de Farme นะคะ แต่มีอยู่ยี่ห้อหนึ่งที่แอมใช้แล้วแอมติดใจแอมชอบมากๆเลยนะคะ เป็นแบรนด์ของฝรั่งเศสอีกเช่นกัน ก็คือยี่ห้อ Mont Blanc นั่นเองค่ะตัวนี้นะคะ Mont Blanc นะคะเป็น Make up remover เป็น Micellar water ที่ทำมาจาก น้ำแร่นะคะ น้ำแร่จากเทือกเขา Mont Blanc ของประเทศฝรั่งเศสนะคะ ตัวนี้พิเศษตรงไหน ตัวนี้พิเศษตรงที่ว่า เขาจะยังคงเก็บความชุ่มชื้นให้ผิวหน้าของเรานะคะ คือแอมใช้แล้วแอมรู้สึกว่าเขาเช็ดแล้วสะอาดล้ำลึก พอเช็ดเสร็จแล้วเนี่ย เรายังได้ความรู้สึกว่าผิวไม่แห้งตึง ผิวมีความชุ่มชื้นมากๆเลย ตัวนี้แอมแนะนำมากๆเลย แอมใช้แล้วแอมติดใจนะคะ แอมหมดไปหลายขวดมากๆแล้วนะคะ เราก็จะ เท Micellar water นะคะ ลงบนสำลีให้ชุ่มแบบนี้ใช่ไหม แล้วเราก็ค่อยๆเช็ดนะคะ ค่อยๆเช็ดไปอย่างเบามือ เบามือกับผิวหน้าของเรานะคะ นี่ค่ะ เราเช็ดนิดเดียวก็ออกแล้วนะคะ และผิวหน้าก็ยังคงความชุ่มชื้น ให้เรานะคะสำหรับยี่ห้อ Mont Blanc นี้แอมแนะนำเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็ค่อยๆเช็ด ไปแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็จะใช้โฟม ใช้เจล ใช้อะไร cleansing ต่อจากนี้นะคะ ก็ ขอให้ทุกคนนะคะ รักษาผิวหน้าทำความสะอาดให้ดี ให้หมดจดจริงๆ ให้เช็ดจนกว่าสำลีเราจะไม่มีสีของ make up หลงเหลืออยู่แล้วนะคะ เราจะเห็นเลยว่าผิวหน้าเราจะดีขึ้นจริงๆ เราจะไม่มีสิวหน้าเราจะไม่เหี่ยวด้วยนะคะ ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ